ทายนิสัยจากกรุ๊ปเลือด สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงนิสัยของคนที่มีกรุ๊ปเลือด บี นะคะ โดยรวมแล้วคนที่มีกรุ๊ปเลือด บี นั้นนิสัยจะเป็นอย่างไร วันนี้นราวดีมีเรื่องเล่า มีคำตอบมาให้ได้ชมและก็ได้ฟังกันนะคะ คนกรุ๊ปเลือด บี เขาบอกมีนิสัยร่าเริง เข้ากับคนได้ง่าย ตามตำราเขาบอกว่าคนที่มีเลือดกรุ๊ป บี นั้นจะเป็นคนที่หัวเราะได้กับทุกเรื่อง เป็นคนที่อารมณ์ดีมากๆ แล้วก็คนกรุ๊ป บี นั้นเป็นคนที่รักอิสระตามใจตัวเองเก่ง และเป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์สิ่งแวดล้อมรอบตัวเท่าไหร่นะคะ ใครจะว่าใครจะด่าในใจ ใครจะด่าออกปากคนกรุ๊ป บี เขาก็ไม่ได้แคร์ แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ สรุปแล้วก็คือทำอะไรก็ทำตามใจตัวเอง โดยที่แบบเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแคร์ใคร ลักษณะนิสัยอีกอย่างหนึ่งของคนกรุ๊ปเลือด บี นั้นเขาบอกว่าคนนิสัยกรุ๊ปเลือด บี หรือว่าคนที่มีกรุ๊ปเลือด บี นั้นส่วนใหญ่จะเป็นพวกศิลปิน พวกทำงานที่เกี่ยวกับ ด้านบันเทิง ทำงานที่ไม่ต้องอยู่ใต้อานัตใคร ทำงานโดยที่ไม่ต้องเป็นลูกน้องใครจะดีที่สุด เพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระ เป็นคนชอบเที่ยวชอบเดินทาง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใจเด็ดเดี่ยวมาก ไม่หวั่นไม่กลัวใครทั้งนั้นนะคะ ผู้ชายในเลือดกรุ๊ป บี เขาบอกจะเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งชอบเที่ยว มีเพื่อนผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ถ้ามีเพื่อนผู้ชายก็มีน้อยมากนะคะแล้วก็คนนิสัย ตามกรุ๊ปเลือด บี นิสัยสำหรับท่านชายที่มีกรุ๊ปเลือด บี นี้เขาบอกเป็นคนที่จริงจังไปเสียหมดทุกเรื่อง ถึงจะเป็นคนที่อารมณ์ดีก็จริง แต่ถ้าเกิดได้จริงจังกับอะไรแล้วเขาจะมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวมากๆนะคะ ส่วนผู้หญิงที่มีเลือดกรุ๊ป บี นั้นก็เก่งเหมือนกันค่ะ ใจเด็ดเดี่ยวเหมือนผู้ชายจะออกห้าวๆด้วยซ้ำไปนะคะ ทำอะไรก็ไม่ค่อยแคร์ใครเหมือนกัน แล้วก็เป็นคนที่เข้าสังคมได้ง่าย แล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ดี หัวเราะเก่ง ตรงกันข้ามกับผู้ชายนิดนึงเรื่องนึงก็คือว่าผู้หญิงกรุ๊ป บี นั้นบางทีจะออกดูแข็งแกร่งกว่าผู้ชายกรุ๊ป บี ด้วยซ้ำไปนะคะ ออกจะเก่งกว่าเด็ดเดี่ยวกว่า แล้วก็ผู้หญิงกรุ๊ป บี เขาบอกเป็นคนที่ฉลาดมาก มองคนออกมองคนทะลุปูโป่ง แต่แย่นิดนึงตรงที่ผู้หญิงเลือกกรุ๊ป บี นั้นเป็นคนที่เพ้อฝันเก่ง รักหรูหราโดยมากนะคะ เราพูดถึงโดยมาก จะเป็นคนที่อาจจะติดความสบายหน่อย ติดหรูหราหน่อย ไม่ค่อยเห็นความสำคัญของสังคม แต่จะแย่ตรงที่ผู้หญิงกรุ๊ป บี นั้นเป็นคนที่เพ้อฝันเก่งนะคะ รักความสะดวกสบาย เขาก็ถึงเลือกทำงานที่แบบค่อนข้างที่จะรักอิสระหน่อย อย่างที่บอกคนกรุ๊ป บี ไม่ชอบอยู่ใต้ กฎใต้อานัตใครทั้งนั้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักอิสระมากๆ สรุปแล้วคนที่มีเลือดกรุ๊ป บี นั้นเป็นคนที่อารมณ์ดี จริงจัง แล้วก็ที่สำคัญเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาบังคับประมาณนี้นะคะ ตรงใจคนฟังบ้างไหมคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ